สวัสดีครับ วันนี้ก้าวหน้า ดอทคอม นะครับได้พาทุกท่านเข้ามาได้ทำความรู้จักกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดชุมพรนะครับเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่สอนนักศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของทางวิชาชีพ
ทางทะเล
ทางทางทะเลนะครับซึ่งมหาลัยมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยอยู่ที่อำเภอละแมจังหวัดชุมพรนะครับเดิมทีผมก็ไม่ได้คาดคิดว่าที่นี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับจนกระทั่งได้มาสัมผัสเราเตมหาลัยที่นี่นะครับมีศักยภาพในการผลิตนักศึกษาแล้วนะครับยังมีพิพิธภัณฑ์ทางทะเลที่น่าสนใจด้วยนะครับก็อยากจะให้อาจารย์ณัฐพัฒน์นะครับช่วยนำเสนอนิดนึงครับว่าความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์ทางทะเลแห่งนี้นะครับรวบรวมอะไรบ้างนะครับคนทั่วไปสามารถนำเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้อย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรเปิดสอนเปิดการเรียนการสอนมานานพอสมควรแล้วนะคะแต่ว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ประกอบการเรียนการสอนสรีระโครงสร้างของสัตว์น้ำ
ครับ
ว่ารูปร่างลักษณะภายในโครงสร้างองค์ประกอบภายในเป็นยังไงบ้างภายนอกเป็นยังไงบ้างเหมือนบรูด้าตัวนี้ค่ะเป็นกระดูกของปลาวาฬปลาวาฬที่มีขนาดใหญ่มากๆนะคะเราก็พอดีปลาวาฬมี บางบางตัวเนี้ยตาย อยู่หน้าอยู่ในบริเวณพื้นที่แม่โจ้ละแมเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เราก็เอามาฝังทราย
ครับ
แล้วก็รอให้มันเน่าสลายจนกระทั่งเอากระดูกมันมาฟอกสีแล้วก็ใช้
ครับ
อุปกรณ์ทางเคมี
ครับ
ทำความสะอาดแล้วก็ เซตมันขึ้นมาเป็นโครงสร้าง
ก็มาประกอบใหม่
รูปร่างคล้ายกับคล้ายกับตัวจริงทุกประการส่วนปลาฉลามวาฬตัวนี้นะคะด้วยความที่ชาวประมงมันติดอวนของชาวประมง
ครับ ครับ
แล้วก็เสียชีวิต ทีนี้ชาวประมงก็แจ้งด้วยความที่มันเป็น สัตว์หายากแล้วก็อยู่ในกฎหมายว่าห้ามจับ
ห้ามเป็นสัตว์คุ้มครอง
เป็นสัตว์คุ้มครองค่ะห้ามจับทีนี้ชาวประมงเขาก็แจ้งว่าอาจารย์อาจารย์สนใจไหมถ้าอาจารย์สนใจก็ยกให้มหาลัยเลย
ครับ
พวกเราก็เลยคิดว่าเอามันมาใช้ประกอบการเรียนการสอนแล้วกันเด็กๆควรจะได้รู้ว่าอันนะ
ครับ
หนังรูปร่างของฉลามวาฬ
ครับ
ควรจะเป็นยังไงก็ในสมัยนั้นก็ใช้วิธีว่าให้เด็ก ช่วยในการที่จะเอาเนื้อออกเอาส่วนประกอบภายในทั้งหมดออกแล้วก็หาอุปกรณ์โครงสร้างข้างในเนี่ยค่ะเป็นเหล็ก
อืม ครับ
แล้วก็โฟมนะคะเพราะว่าถ้าใช้วัสดุอย่างอื่นค่อนข้างจะยากสักหน่อยหนึ่งก็ใช้โฟมเพื่อที่จะง่ายต่อการที่จะเคลื่อนย้ายใช่ค่ะ
ครับ รักษาสภาพ แล้วก็น้ำหนักเบาด้วย
รักษาสภาพเคลื่อนย้ายเอาไปโชว์ที่ไหนก็ได้เพื่อที่จะให้ดูว่าอันนะตัวจริงๆของฉลามวาฬมีขนาดใหญ่ประมาณนี้ซึ่งตัวนี้ค่ะเป็นรูปปลาฉลามวาฬ
ครับ ครับ ขนาดลูกนะครับ
ลูกค่ะ <laughs> จริงๆแล้วมันเป็นปลากระดูกอ่อน
<laughs> ครับ
นะคะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในใน
ครับ
ในกลุ่มของพวกปลาทั้งหมดเลยอะค่ะ
ครับ ถ้าตัวเต็มโตเต็มวัยของมันจะยาวสักประมาณกี่เมตรครับ
เอ่อ ขออนุญาตจริงๆเลยว่าจำราคาจำจำจำตัวเมตรไม่ได้จริงๆแต่ว่าประมาณห้องนี้ค่ะ
โอเคไม่เป็นไรครับ ครับ ครับ
ถ้าถ้าตัวใหญ่จริง
ครับก็ก็ประมาณเกือบยี่สิบเมตร
ๆประมาณนั้นค่ะโดยโดยประมาณทีนี้ถ้าสมมติว่ามีเกษตรกรเขาเจอพวกสัตว์แปลกๆหรือว่าเหมือนเต่าตัวเนี้ยค่ะก็คือ
ครับ อ่า ครับ สัตว์หายาก ครับ
มันมาตายอยู่หน้าหาดแล้วชาวประมงเขาก็แจ้งมาว่าถ้าอาจารย์สนใจ
ครับ ครับ
ก็มาเอาไป
ก็เอามาครับ
ใช่ซึ่งเราก็ยินดีค่ะไม่ว่าใครจะแจ้งมาว่ามีสัตว์ที่สตาฟได้หรือสตาฟไม่ได้เรายินดีรับบริจาคเหมือนหอยมือเสือพวกนี้ค่ะ
ครับ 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 ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากเกาะพิทักษ์นะคะ
ครับ
ซึ่งปล่อยลูกพันธุ์เลี้ยงนะคะเอาลูกพันธุ์จากประจวบมาบ้างจากที่เขา
ครับ ครับแต่คลองวาน
ใช่ค่ะจากเพาะเลี้ยงแล้วแล้วมันมันไม่ไม่ไม่โตมันมันมันตายมัน
ครับ ครับ
มันปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมไม่ได้
ธรรมชาติไม่ได้ครับ
ใช่ค่ะมันก็ตายเขาก็เอาซากของมันนะคะ
ครับ ครับ
มาไว้ในพิพิธภัณฑ์ซึ่งเราก็ยินดี
ครับ ครับแล้วพิพิธภัณฑ์ทางทะเลแห่งนี้นะครับไม่ทราบว่าเปิดอ่าให้คนทั่วไปได้เข้ามาเรียนรู้ไหมครับ
ยินดีทุกเวลาเลยค่ะเพียงแต่ว่าถ้าแจ้งล่วงหน้าสักหน่อยก็ดีค่ะใช่ค่ะ
ครับ จะสะดวกใช่ไหมครับ แล้วเวลาที่อ่าสามารถเข้ามาเรียนรู้เนี่ยถ้าเราอ่าเหมือนเป็นเวลาราชการไหมครับเช่นแปดโมงครึ่งถึง
เอ่อ
หกโมง
ในเวลาหรือนอกเวลาก็ได้เพียงแต่ว่าขออนุญาตแจ้งก่อนล่วงหน้าเราจะได้วางแผนว่าอันนะจะมีใครเป็นคนที่อยู่ดูแลคอยเปิดห้องพิพิธภัณฑ์ต้อนรับ
อ๋อแต่ต้องประสานก่อน โอเค ครับ อ๋อครับ แล้วถ้าจะติดต่อมาขอศึกษาดูงานที่นี่นะครับต้องติดต่อที่ไหนครับ
ผ่านมหาลัยแม่โจ้ชุมพรเลยค่ะ
ครับมีเบอร์ติดต่อไหมครับ
อ่าศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์สองเก้าเก้าสองเก้าค่ะดรณัชภัสสุขใสค่ะ
ครับอ่า อ่าเวลามาที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้แล้วนะครับนอกจากมาดูเรื่องของโครงสร้างแล้วอ่าคนที่มาดูเนี่ยคาดหวังว่าจะได้ความรู้อะไรจากมหาลัยตรงนี้บ้างครับ
เอ่ออย่างน้อยก็รู้จัก
สรีระครับ
สรีรวิทยา ของสัตว์น้ำแต่ละประเภทว่า
ครับ ครับ
ปลามีโครงสร้างภายนอกเป็นอะไรรูปแบบรูปแบบไหนบ้างเป็นปลากระดูกอ่อนเป็นปลากระดูกแข็ง
ครับ ครับ ครับ
นะคะ
ครับแล้วถ้าเกิดชาวบ้านนะครับอ่าเหมือนที่เป็นข่าวออกทีวีบ่อยๆนะครับเจอสัตว์หายากหรือว่าสัตว์ที่ทะเลตัวใหญ่ๆใช่ไหมครับอยากจะอ่าให้ทางมหาลัยเก็บรักษาไว้นะครับต้องติดต่อมาที่มหาลัยต้องรับเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรไหมหรือว่าทั่วไป
ทุกพื้นที่เลยค่ะ
ขอให้ติดต่อได้
<laughs> ขอให้ติดต่อขอให้ติดต่อกับเรามาเรายินดีที่จะ
นะครับ ครับ
รับ
ไปดำเนินการต่อ
ไปดำเนินการต่ออาจจะรบกวนให้ผ่านทางขนส่งมวลชนก็คือไม่ว่าจะเป็นรถไฟ
ครับ ครับ ครับ
หรือว่ารถขนส่งมวลชนทั่วๆไปหรือถ้าบริเวณใกล้ๆเนี่ยค่ะอาจจะใช้รถมหาลัยไปรับด้วยตัวเอง
ครับ ครับ ไปแล้วนะครับ แล้วมีเบอร์ฮอตไลน์ของอาจารย์ไหมครับหรือว่าของมหาลัยไหมครับว่าเขาติดต่อฉุกเฉินนะครับมีเบอร์ฮอตไลน์แจ้งมาว่าเขาเจอสัตว์หายากบางครั้งอาจจะยังไม่ตายนะครับอาจจะเหมือนกับที่เป็นข่าวเมื่อเช้าของช่องสามใช่ไหมครับโลมามาเกยตื้นนะครับก็เอามาอนุบาลแต่ของอะไรแม่โจ้มีบริการตรงนี้ไหมครับ
ค่ะ อืม เอ่อในส่วนของการอนุบาลตอนนี้ค่ะเอ่อพื้นที่มหาลัยค่อนข้างจะ
ครับ จำกัดอยู่
จำกัดอยู่แต่ว่ายินดีให้ความช่วยเหลือในการที่จะให้ข้อมูลข่าวสาร
ครับ ครับ
หรือ ช่วยในการที่จะเอาตัวเองอะค่ะไปเป็นที่ปรึกษา
ครับ ครับ
ยินดีค่ะ
ครับ
ค่ะก็หมายเลขก็ตามเมื่อกี้นี้ที่ที่แจ้งไปนะคะหรือพอดีจำเบอร์มหาลัยไม่ค่อยได้เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะคะ
อ่า ครับ ครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ได้ครับอ่านะครับ สำหรับคนที่มาเที่ยวจังหวัดชุมพรนะครับนอกจากทะเลสวยนะครับอาหารทะเลสดอร่อยแล้วนะครับหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับก็คือมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรนะครับโดยเฉพาะที่นี่นะครับมีความเกษตรที่น่าสนใจอยู่ สองสาม เรื่องนะครับเรื่องหนึ่งที่เราเคยนำเสนอไปแล้วเรื่องของฟาร์มหน้าวัวนะครับแล้วก็มีฟาร์มไส้เดือนดินนะครับและหนึ่งในสถานที่ที่ไม่ควรจะพลาดเด็ดขาดนะครับเข้ามาศึกษากับอาจารย์ณัฐพัฒน์นะครับก็คือพิพิธภัณฑ์ทางทะเลนะครับแม่โจ้ชุมพรนะครับเดี๋ยวขอรบกวนอาจารย์ขอเบอร์ฮอตไลน์ของอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความสะดวกสำหรับใครที่ต้องการติดต่อมาชมสถานที่พิพิธภัณฑ์ล่วงหน้านะครับก็ควรจะประสานงานกับอาจารย์ก่อนนะครับเพื่อความสะดวกของท่านเองนะครับเบอร์อะไรดีครับ
ค่ะ อาจารย์ณัชพัฒน์อาจารย์ดรณัชพัฒน์สุขใสนะคะมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สอง เก้า เก้า สอง เก้า ค่ะ
ครับแล้วก็มาพบกับการนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจต่อไปนะครับกับก้าวหน้า ดอท คอม นะครับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ